ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ METAVERSE RESOLUTION นะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรมาสอนใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะเป็นการใช้ศูนย์ข้อมูลลูกค้านะครับ ศูนย์ข้อมูลลูกค้าก็เหมือนกับเป็นตัวกรองลูกค้าชนิดหนึ่งเลยนะครับ แต่เราก็ต้องมีข้อมูลลูกค้าอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการยิงโฆษณานะครับผม หน้าตาศูนย์ข้อมูลลูกค้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้ามาที่ตัว Meta Business Suite นะครับผม แล้วก็แถบด้านซ้ายมือนะครับ จะอยู่หัวข้อที่หกนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ข้อมูลลูกค้านะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ศูนย์ข้อมูลลูกค้าก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลลูกค้านะครับ สำหรับข้อมูลลูกค้าเอามาจากไหนก็หมายถึงเรายิงโฆษณา ยิงข้อความเข้าไปแล้วก็ลูกค้าทักมานะครับ ข้อมูลลูกค้าทักมาก็จะมาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม นี่ครับ ข้อมูลลูกค้าทั้งหมด ก็เพจนี้เป็นเพจที่ไม่ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยเอามาสอน ตรงนี้ก็จะเป็นระยะลูกค้านะครับ เราสามารถเอาลูกค้ามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ดำเนินการมีคุณสมบัติหรือว่าเราสร้าง conversion เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถลากเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นี่ก็คือเป็นตัวแยกลูกค้าดีๆนี่เอง แล้วเราสามารถเพิ่มระยะให้ได้ด้วยนะครับ ระยะก็คือเรามาสร้างเอง เราก็แค่ป้อนชื่อระยะ สมมติว่าเรามีกำลังดำเนินการได้มีคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้คือปิดการขายได้ ปิดการขายได้ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะครับ เราก็จะเพิ่มระยะเข้ามาหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นการปิดการขาย อ้าว ไม่โชว์ สักครู่นะครับ ปิดการขาย โอเค กำลังสร้างระยะนะครับ อันนี้ก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ระยะปิดการขาย สมมุติว่าคนนี้เราปิดการขายได้ เราก็ลากเข้ามาตรงปิดการขายนะครับ ตรงนี้ ก็ขั้นต่ำผมว่ามีสักสี่ห้าสิบกำลังดีนะครับ สี่ห้าสิบคน แล้วเราก็แยกลูกกลุ่มลูกค้าไว้ ตรงนี้กลุ่มลูกค้าที่ปิดการขายได้ ตรงนี้กลุ่มที่กำลังคุยหรือว่ากำลังดำเนินการขายอยู่ แล้วว่า แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นกลุ่มที่ลูกค้า conversion คลิกเข้าไปใน ไลน์ โอ เอ หรือ Sale Page หรือเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงนี้เราก็เอามาใส่ได้ อันนี้คุณสมบัติตรงนี้ก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะให้ระยะมีคุณสมบัตินี่เกี่ยวกับลูกค้ากลุ่มไหน หรือเราจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ กลุ่มลูกค้าตรงนี้ก็เป็น ผีทัก เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ผีทัก แล้วก็กด enter ก็จะโผล่เข้ามาสมสมมุติว่าคนนี้เป็นผีนะครับ เราก็เอา มาใส่ตรงนี้แยกไว้เลย ส่วนในช่องแชทที่ลูกค้าทักมาเราก็เอาใส่เข้าสแปมไว้เลยนะครับผม ก็คือเราจะได้แยกและ เอ ไอ ก็จะได้เรียนรู้ว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่ลูกค้าเรา แล้วก็เป็นกลุ่มที่เราสแปมไว้หรือว่าเป็นกลุ่มที่ผีทัก เราก็เลย เราก็เลยจะต้องแยกไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ายิ่งเราแยกเยอะๆ กลุ่มที่สร้าง conversion กลุ่มที่ปิดการขาย หรือกลุ่มที่ดำเนินการ เอ ไอ ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้กับโฆษณาของเรานะครับ แล้วกลุ่มลูกค้าพวกนี้สามารถใช้ทำอะไรได้อีกใช่ไหมครับ เราก็จะเอามาสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ นี่ครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง เดี๋ยวผมพาไปดูแอดที่ผมสร้างไว้ดีกว่า ตรงนี้ก็เป็น Eden โอเค ย้ายมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สร้างไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ กลุ่มเป้าหมาย ให้เราคลิกไปที่กลุ่มเป้าหมายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวสร้างให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เลือกบัญชีโฆษณานะครับ ของผมก็จะเป็น เป็นเพจของ ขายกิมจินะครับ อันนี้ก็เอามาใส่กิมจิ แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับ กลุ่มอะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็น กลุ่มลูกค้าจริงอ่ะผมสมมุติให้นะครับ ลูกค้าจริง แล้วกลุ่มที่นำไปใช้ ก็คือระยะลูกค้านะครับ ที่เราจะมาใส่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อสินค้านี่ครับ สี่สิบ บวก เราก็เอากลุ่มนี้มาใส่ใช่ไหมครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่มีคุณสมบัติ อ่า อันนี้อยู่ที่เรานะครับ ว่าระยะไหนที่เราคิดว่าลูกค้าจริง เราก็เอากลุ่มนั้นมาใส่นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ก็ได้ครับ ไม่ต้องใส่ ผมเอาแค่กลุ่มเดียวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดแสดงตัวอย่างนี่ครับ แล้วเราก็กดสร้าง ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้ยิงโฆษณาได้นะครับผม แล้วผมไปสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะ หรือก็ หรือก็คือการสร้างลุคอะไรนั่นเอง ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกบัญชีโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ เราใช้บัญชีโฆษณาไหนยิงเราก็เลือกบัญชีนั้นนะครับ กลุ่มที่ซื้อสินค้านะครับผม แล้วก็เลือกข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ประเทศ ประเทศที่เรายิงโฆษณาประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขนาดกลุ่มเป้าหมาย เราก็เอากี่เปอร์เซ็นต์เราก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้ ก็ผมสมมุติว่าเอาสัก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สองจุดหนึ่ง ล้าน โอเค ชื่อกลุ่มลูกค้า ลูกค้านะครับ ตรงนี้สร้างไว้เลยลูกค้าจริง แล้วก็กดแสดงตัวอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วกดสร้างได้เลย โอเค ผมก็สร้างกลุ่มเป้าหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้ยิงโฆษณาเราทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ก่อนนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่เราบันทึกไว้ก็จะมี ตรงนี้เลือกบัญชีโฆษณาก่อนนะครับ เมื่อกี้ใช้ตัวไหนสร้างเราก็ไปดูตรงนั้นนะครับ ผมใช้ตัวนี้สร้างอันนี้ครับ กลุ่มผีทัก กลุ่มลูกค้าจริง แล้วก็กลุ่มลูกค้านะครับ อันนี้ที่สร้างไว้ แล้วก็ระบบกำลังเพิ่มข้อมูลให้นะครับ จริงๆอาจจะต้องรอก่อนครับ ก่อนเอาไปใช้ยิงโฆษณา แล้ววิธีการใช้ยิงโฆษณาใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไป หน้าตัวจัดการโฆษณาเลยดีกว่าครับ โอเค อันนี้ก็พามาหน้าตัวจัดการโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใช้กลุ่มเป้าหมายนี้ยังไง เรากดสร้างตรงนี้นะครับผม สร้างเหมือนปกติเลยครับ คอนเทนต์ใครคอนเทนต์มันนะครับ เราจะสร้างยังไงเราก็ สร้างคอนเทนต์ของเราเอง แล้วก็ใส่งบประมาณ เปิด งบประมาณแคมเปญแบบ Advantage นะครับ แล้วก็ หกร้อย บาทก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม สอนวิธีใส่กลุ่มเป้าหมายก็พอนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สลับไปที่ตัวเลือกกลุ่มเป้าหมายต้นฉบับ แล้วก็กลับไปใช้กลุ่มเป้าหมายเดิมนะครับ กลุ่มเป้าหมายเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราคลิกไปเลย นี่ครับ ลูกค้า ลูกค้าจริง นี่ กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันของลูกค้า สามเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เราก็เอามาใส่เพิ่มไปได้ ลูกค้าจริง กลุ่มลูกค้า รายชื่อลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นการโฆษณาไปหาลูกค้าคนเดิมที่เรามาซื้อนะครับ แต่กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนี่ก็คือการยิงกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกับลูกค้าของเรา คล้ายกับลูกค้าจริงๆของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนผีทักเราไม่เอากลุ่มนี้นะครับ เรากดตรงนี้ กดไม่รวม แล้วก็เอากลุ่มผีทักมาใส่ตรงไม่รวมนี่นะครับ เราก็จะกรอง กลุ่มลูกค้าที่คล้ายๆกับผีทัก หรือเรายิงลูกอะไร เราสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบลูกอะไรเป็นกลุ่มของผีทักก็ได้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ผู้เข้าชมกลุ่มคล้ายกันแบบ สามเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้า ส่วนตัวข้างล่างเราอาจจะเป็นกลุ่มผีทัก แล้วเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ ให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาเซตกลุ่มเป้าหมายของเราปกติเลยนะครับ เพิ่ม ตำแหน่งอายุเพศ กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการใส่นะครับ เพราะว่าถึงเราจะใส่กลุ่มเป้าหมายกำหนดเองตรงนี้นะครับ แต่เรามาใส่กลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดตรงนี้ด้วยก็ได้ครับ เพราะว่าอาจจะนำส่งไปถึงกลุ่มเป้าหมายพวกนี้ได้ด้วย แล้วก็ใส่ภาษาที่เราคิดว่าลูกค้าของเราใช้นะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ บันทึกเก็บไว้ดีกว่ามาสร้างใหม่นะครับ จากนั้นก็กดถัดไป แล้วไปหน้าโฆษณานะครับ เลือกเพจของเรา เลือกคอนเทนต์ของเราที่ต้องการยิงนะครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ ตรงนี้ก็เป็นการใช้ข้อมูลลูกค้านั่นเองนะครับ ศูนย์ข้อมูลลูกค้าก็จะช่วยคัดกรองลูกค้าจริงแล้วก็ผีนะครับ อาจจะมีประโยชน์เมื่อเรามีลูกค้าในเพจของเราเยอะๆนะครับ ตรงนี้ ก็สำหรับใครที่สงสัยยังไงก็สอบถามใต้คอมเมนต์ของ YouTube ช่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เป็นคนๆไปเลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่สนใจบทความหรืออยากอ่านบทความมากกว่าการดู YouTube เพื่อ เพื่อให้ได้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับ ก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 เมตาเวิร์ส resolution นะครับ Metaverse Resolution ตรงนี้นะครับผม พิมพ์หาใน Google ก็ได้นะครับ Metaverse Resolution dot com นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ทริคแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้ก็จะมีบทความอัปเดตให้ทุกอาทิตย์เลยนะครับ มีทั้งบทความฟรี แล้วก็บทความพรีเมียม ที่อาจจะเสียค่าใช้จ่ายในการชมนะครับ เสียครั้งเดียวชมได้ยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาในเว็บ แล้วก็เลือกอ่านบทความได้เลยนะครับผม ก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ